สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆนะครับ ราคาเบาๆอีกแล้วนะครับคันนี้เป็นนิสสันนะครับผมราคาเพียง 32,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ รถยังสภาพดีอยู่เลยนะครับ ก็มีตำหนิแค่สีไม่ค่อยสวยเท่านั้นเองนะครับ นอกนั้นก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมสีมีแตกมีด้านบ้างนะครับ ตามกันชนนะครับ เป็นนิสสัน B14 ครับผมเครื่องเกียร์ช่วงล่างแน่นนะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ รถประหยัดน้ำมันนะครับผมใช้งานได้ไกลๆนะครับขับทางไกลได้สบาย เล่มเอกสารมีพร้อมๆครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ ได้เกียร์ออโต้นะครับ ขับสบายนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าสะอาดสะอ้านเลยครับผม นะครับห้องเครื่องก็สะอาดสะอาดนะครับ เดิมๆเลยนะครับ หน้าสวยท้ายสวยครับผมกว้างนั่งสบายครับรุ่นนี้ เล่มเอกสารมีพร้อมๆนะครับ ชุดโอนครบๆ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผมถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ